แกสองคนมานี่ เร็วๆ
เฮียมันเป็นคนฆ่านะนวล น้านวลมาช่วยฉันตอนที่โดนมันปล้น
เองสองคน ช่วยให้เรื่องทางนู้นจบลงด้วยดีด้วยนะ
อากง หรือช่วยดูแลคุ้มครองนะอย่าให้ใครต้องเป็นอะไรอีกเลยนะอากง
ต้องไม่มีใครเป็นอะไรมา
แกฆ่าแม่ฉัน
เฮีย
จะยิงก็ยิงเลย คนอย่างแผนไม่กลัวตายหรอกเว้ย
อย่านะเล้ง ฉันไม่อยากให้เล้งติดคุก ให้มันไปรับกรรมในคุกดีกว่า
เพชรกับพลอยพูดถูก
เฮียเฮียเฮียใจเย็นๆก่อนนะเฮีย
ความตายมันง่ายไป
เตรียมไปชดใช้กรรมในคุกได้เลย
อิสระเลว แกทรยศได้แม้กระทั่งลูกเมียของตัวเอง
นางอิม
จะมีกันและกัน แม้ต้องเจอ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ